สวัสดีครับวันนี้เรามาดูวิธีการเปลี่ยนถ่านรีโมทนะครับผมอุปกรณ์ที่ใช้ก็มีแค่ไขควงแบนนี่นะครับ ในถ่าน ถ่านดูนะครับเบอร์นี้นะครับ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง หาซื้อได้ที่เซเว่นนะครับก้อน สี่สิบถึงห้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับผม อ่าทีนี้เรามาดู ที่รีโมทนะครับ รีโมทของไทรทันกับของปาเจโร่เหมือนกันนะครับ ขั้นตอนการ เปลี่ยนถ่านก็คือแกะเอาตัวกุญแจนี้ออกมาก่อนครับดูตรงปุ่มนี้นะครับ อ่าเราแค่กดมาสไลด์มาอย่างนี้ปุ๊บ เราก็กระดึงตัวนี้ออกมา อย่างนี้ครับ ดึงนี้ออกมาก่อน แล้วนี่เราดูที่ ที่หัวมันนะครับ นี่มันจะมี ร่องอยู่สำหรับให้ให้ไขควงงัดได้แล้วก็ไขควงแบนแล้วเนี่ย ปากมันจิ้มเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็บิดขึ้นนะครับ อ่ะแค่นี้มันก็ออกแล้ว ออกเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็เอาออกมาเอาถ่านนะครับออก วิธีการเอาถ่านออกก็คือดูที่มุมขวาบนตรงนี้นะครับมันจะเป็นร่องให้เราเอาไขควงเข้าไปงัดได้อยู่ นะครับ เรางัดนี้ขึ้นมา ปึ๊บ นะครับเอามือเกาะไว้หน่อยนึงแล้วเราก็ดึงออกมา อย่างนี้ เวลาใส่กลับไปแล้วก็เอาใส่ไปกลับไปตามนี้ครับกดลงไปตรงนี้ แล้วกดลงไปอย่างนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับผม การประกอบกลับแล้วก็เอาประกอบกลับเข้าไปแล้วกดลงไปนั่นเอง นะครับกดเข้าไปเงี้ยมันก็ได้แล้วไม่เห็นมีอะไรเลยง่ายๆเองครับ ลองทำกันดูนะครับสำหรับน้าที่ยังไม่รู้วิธีการเปลี่ยนถ่านนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ